มีใครที่ตั้ง New Year Resolution ไว้ว่าปีนี้จะต้องอ่านหนังสือให้ได้หลายๆเล่ม ไหมคะ เราจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้เราเลิกตั้งไปแล้ว เราก็คิดว่าจริงๆความสำคัญของการอ่านหนังสืออะ มันไม่ใช่อ่านหนังสือให้ได้กี่เล่มต่อปี แต่ว่ามันคือการอ่านแล้วเราได้เอาไปใช้จริงๆหรือเปล่า เราอ่านแล้วเราได้คิดกับมันไหม อ่านแบบเราอ่านหรือเราแค่มองดูมัน เราว่าการอ่านจริงๆคือเรา อ่านความคิดของนักเขียนว่า คนเขียนเขาคิดอะไร ไม่ใช่แค่การอ่านจบแล้วจบ แต่ได้คิดตาม แล้วมันจะดีมากถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแยกแยะได้ และไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อหนังสือทุกเล่ม ไม่ต้องเชื่อหนังสือ ไม่ต้องเชื่อนักเขียนทุกคน ไม่ต้องเชื่อทุกคำ รวมถึงไม่ต้องเชื่อเราด้วย โอ้ โอเค